หัวจังเลย ตั้งแต่ตอนนั้นที่พระราชาสลบไปได้หลับไหลไป3 เดือน ที่รักคะ ที่รักหลับไป3 เดือนเลยนะพูดจริงเหรอลูกจริงเปล่า
จริงครับ
อะไรเนี่ย
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
พ่อมีความคิดแล้วพ่อไม่เจบอก ฟังดีๆนะ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวพ่อจะไปที่เดี๋ยวพ่อจะไปที่นรก
พ่อครับนี่ครับ
พ่อคิดว่าพ่อ
ผมสร้างมาให้พ่อนะครับ
ฮะลูกค้าขอเป็นเหรอ
ครับผม
คือพ่อ
แม่ นี่
เป็นคนที่ต่อสู้ไม่เก่งแบบอะไรทำไม่ได้เลยไม่สมกับพระราชาแล้วพ่อก็ไม่มีอาวุธอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อจะ ไปที่นรกเผื่อพ่อเจอของดีๆเผื่อพ่อจะเจอสหาย เผื่อพ่อจะมีอะไรที่ดีขึ้น เพื่อจะปกป้องที่นี่ เพราะฉะนั้นระหว่างนั้นพ่อขอให้ลูกปกครองที่นี่ก่อนนะ
ไม่ผมจะไปกับพ่อด้วย
ไม่ได้ลูกลูกห้ามไป
ไม่
แล้วเขาจะเป็นคนปกครองที่นี่
แม่ไง
แม่เขาปกครองไม่ได้หรอกเฮ้ยคนอย่ามาหางี้สิ แต่ก็จริงนั่นแหละฉันปกครองไม่ได้หรอกฉันเป็นผู้หญิง ลูกต้องปกครองที่นี่
ไม่ครับ
พ่อไปไม่นานหรอก
ไม่
พ่อไปไม่นานหรอก พ่อสัญญาว่าพ่อจะไม่ไปนาน โอ้ยลืมไปเลยว่าที่นี่มีฝุ่นเต็มโอ๊ย เฮ้
พ่อ เอานี่ไป
พ่อเสียงอะไร
พ่อมาหาผม
เกิดอะไรขึ้นเหรอที่รัก
นี่แน่
เมื่อกี้เหมือน creeper ค่ะ creeper มันระเบิด ไม่เป็นไรนะหลบก่อนดีกว่า
พ่อเอานี่ไปนั่นน่ะ เอาแม่เอานี่ไปด้วยนี่
พ่อพูดความพ่อพูดอะไรไหม พ่อจะ ย้ายอาณาจักร ใครคิดว่าควรย้ายบ้างไหม พ่อจะย้ายอาณาจักร พ่อจะย้ายไปหาที่อุดมสมบูรณ์แล้วพ่อจะสร้างที่นั่นและ พอสร้างเสร็จแล้วพ่อจะให้ทุกคน ไปอยู่ที่นั่น ใครคิดว่าดีบ้างไหม ใครอยากอยู่ที่อื่น ปราสาทนี้มันไม่ค่อยแข็งแกร่ง
พ่อครับผมขอถามอะไรหน่อยสิครับ ม้าอันนั้นของใครเหรอครับ
ไหน
เนี่ยครับ
ของลูกนั่นแหละ
ฮะ
ของลูก
เย้
แต่ลูกขี่เล่นในเฉพาะ แถวๆที่ตรงนี้ก่อนนะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม creeper creeper
ฮะ อะไรเนี่ย ตายหมดเลยซะ
น้อยนะแก
ฮะ
มาดิเฮ้ย
คือพ่อจะให้ แม่กับลูกอยู่ที่นี่ สักหนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวพ่อกลับมา พ่อจะไปฝึกวิชาเวทมนต์
ไม่พ่อผมจะไปกับพ่อด้วย
ลูกห้ามไป
ไม่
เดี๋ยวลูกจะต้องปกครองที่นี่ และพอพ่อกลับมาแล้วเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปที่โลกนรก โอเคไหมลูก
พ่อครับเมื่อกี้เสียงอะไรตึกๆนะครับพ่อ
ก็ไม่รู้สินะที่รักอันนี้มาผมครับ หนู ผมจะมีจะบอกนะ คือก่อนหน้านี้ ตอนที่พ่อหลับไป มันบอกว่าพ่อจะตายในเร็วๆนี้ มันเป็นความจริง วิญญาณ ของ อัศวินเจไดเขาบอกมา พ่อเลยต้องตายเร็วๆนี้ ใครคิดว่าจะทำไงดีไหมพ่อคิดไม่ออกแล้ว
ถ้าพวกเราจะตายเราต้องตายไปด้วยกัน
ลูกยัง ตายไม่ได้ลูกต้องปกครองอนาคตต่อไปไม่นั้นอาณาจักรเรา นามสกุลเราตระกูลของเรา จะเสื่อมและจะถูกลืมไปจากโลกนี้ พ่อขอบอกนะ ว่าตระกูลเราอ่ะดังที่สุดแล้วนะ เราจะให้หายไปไม่ได้ลูกต้องอยู่ต่อไป ลูกต้องเดินหน้าไม่ใช่ถอยหลัง โอเคไหมลูก
อะไรกันเนี่ย มันมีอะไรมา
ฮะ
อยู่ในร่างผมไม่รู้
เฮ้ยที่รักเฮ้ยลูกไปเลยเหรอ มาช่วยเหรอ
สวัสดีครับท่านเชนท่านพระราชา
แกจะบางสิ่งลูกฉันทำไมถึงแกไม่เข้าสมองฉันเอง ฮะ ตอบมา แล้วแกรู้
ไม่นานคุณจะไปนรกใช่หรือไม่
เนี่ยว่าฉันจะตายในเร็วๆนี้
เพราะว่า ผมไป ถามท่านโยมทูตมาแล้วครับ
แล้วมีทางแก้ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกลิก อย่าบอกลูกนะ แกสิงล่างลูกไว้ก่อนเลยสิงไว้นะสิงไว้ อย่าแล้วพอฉันไปแล้วก็ค่อยปลดนะ โอเคไหม
โอเคครับ
เฮ้ย โทษทีนะมาเจ็บไหม ฉันคนต้องปล่อยมาไว้ทิ้งไว้ที่เนี่ยโทษทีนะมา ก็ได้
ท่านเชนท่านพระราชา
เฮ้ยอย่าจมน้ำขึ้นสิขึ้นขึ้น ขึ้นได้ขึ้น ขึ้น ขึ้นเองได้ไหม
ท่านอยู่ไหนครับ
ขึ้นอย่างนี้ขึ้น ขึ้นสิ
ท่านพระราชา
ขึ้น
อยู่ไหน
มาไม่นะไม่อย่าเพิ่งตายอย่าไม่นะไม่ ไม่ขึ้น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  ขึ้นสิขึ้นขึ้น แก อย่าเพิ่งตาย ถ้าเกิดเราปล่อยมันไว้มันก็ทรมานเปล่าๆเราไม่น่าขับตกม้าเลย
ท่านพระราชาท่านอยู่ไหนเหรอ
ปลดล็อกได้เลย
ปลดล็อกอะไร
ออกจากร่างลูกฉันได้แล้วฉันหนีไปแล้ว
ท่านพระราชาแต่ว่า ผมจะไปกับคุณด้วยได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าผมตายร่างของลูกคุณก็จะไม่เป็นไร
ไม่ แก ไปไม่ได้ แกอย่าไปเลย แกต้องอยู่กับซาตาน
แต่ว่า มันจะดีเหรอครับ
ออกจากร่างลูกฉันได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แม่ครับพ่อหายไปไหนอะ
โทษทีนะลูก พ่อเขา แม่บอกไม่ได้หรอกนะลูก แม่บอกไม่ได้ว่าพ่อเขาไปไหนแม่ไม่บอก แม่บอกไม่ได้
ทำไมไม่ดูมีพิรุธอย่างนี้
แม่บอกไม่ได้แม่บอกไม่ได้ เหมือนว่าน่าจะทะเลาะกันดังเลยได้ยินเสียงเลยสิ อย่าพูดดังเลยนะ ขนลุก โทษทีนะลูกพ่อต้องไป โทษทีนะลูกพ่อต้องไปจำเป็นพ่อจำเป็นต้องไป ไม่นั้นลูกจะตายไปด้วย ลูกคงไม่ตามมาหรอกนะ เราพักอยู่แถวๆตรงนี้ก่อนละกัน